เสน่ห์เมืองกื้ดครับยังมีเรื่องราวมากมายอีกเยอะแยะเลยนะครับบอกว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินนะฮะแล้วรวมไปถึงครับโฮมสเตย์ที่พักอาศัยโอ้ว้าวว้าวขึ้นมาอีกเยอะแยะเลยทีเดียว แล้วรวมไปถึงนะครับเรื่องงานฝีมือครับที่ใช้ไอเดียของชาวบ้านชุมชนครับชนเผ่าตัวสร้างรายได้ให้กลับคืนมาสู่ชุมชนครับโอ้พระเจ้าแบบนี้น่าสนใจเลยทีเดียวครับมีเรื่องราวหลายเรื่องจริงๆแต่ถ้าจะเล่าให้ฟังนะครับขอเริ่มต้นเรื่องแรกครับเรื่องน้ำพริกครับผม พี่กี้ครับ อันนี้ร้านอะไรเอ่ย
อันนี้ร้านเองนะคะ ของมาดามติ๋มหรือแม่ติ๋มของเรานะคะ
ไม่เต็มนะอยู่อะอยู่อยู่อยู่
นี่แม่ติ๋มเจ้าของร้านนี่ค่ะ
ป้าสวัสดีครับโอ้โห
แล้วก็ที่นี่ก็มีน้ำพริกชนิดหนึ่งที่พี่จี้ชอบกินมากเลยนะคะ เป็นน้ำพริกที่เป็นเอกลักษณ์ของนี่เป็นของน้ำพริกคั่วสาย
อันไหนพี่
บายมาดามติ๋มค่ะนี่เองน้ำพริกคั่วสาย
น้ำพริกขั่วทราย อ๋อน้ำพริกขั่วทรายเป็นเกี่ยวกับอะไรอย่างไรพี่เป็นเป็นเอาทรายมาคั่วพี่
บาดใจ
<laughs> แล้วดูหน้าหัวเอาทรายมาคั่วหรือเปล่า
ไอ้น้ำพริกคั่วทรายนี่ที่เปิ้นฮ้องน้ำพริกคั่วทรายคือ เราเอาเป็นน้ำพริกมามาทอดหอมทอดหยังให้มันแห้งหมด แล้วเรามาลงคั่วนี่คือบะหมี่น้ำมันแล้วเราเอามาคั่วคั่วแบบเปิ้นว่าเหมือนเอาทรายเข้าใส่เหมือนเราคั่วทรายแห้งๆเนี่ยเปิ้นก็เลยฮ้องว่าน้ำพริกคั่วทรายต้นตำรับก็ตังแม่ฮ่องสอนเจ้าพอดีเป็นลูกไปตังแม่ฮ่องสอน
น่ะ
อ่ะ มาแล้วก็ต้องปาไปหาน้ำพริกคั่วเห็ดครับจากอันป้าฟองครับซึ่งบอกได้เลยว่าโอ้โหเป็นที่รู้จักกันในเมืองเกิดจริงๆแล้วรวมไปถึงครับเปิ้นยังใช้วัตถุดิบท้องถิ่นฮะที่ชาวบ้านหาได้มาแปรรูปเป็นน้ำพริกชนิดนี้ฮะทำให้เราได้กินแซ่บกันจริงๆเลยอ่ะ นี่
อันนี้น้ำพริกเก่าน้ำพริกแกงเจ้า
น่าจะเป็นสูตรเฉพาะของป้าด้วยหรือเปล่า
เจ้าเฉพาะเจ้า อันนี้มันจะมีความความเผ็ดความนัวอย่างเงี้ยเจ้า
ครับ อ๋อเนี่ยคุณผู้ชมครับไอ้ส่วนที่มันนัวของมันนะนะ
เจ้า
น่าจะขึ้นกันอยู่กับตรงนี้นะฮะ มาแล้วก็พลาดมาได้ครับป๋าไปชิมน้ำพริกกากหมูของเชฟดีมครับซึ่งบอกได้เลยว่ายังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะ และต้องขอบอกอีกนิดนึงครับว่าทั้งสามสินค้านี้นะฮะนะได้เข้าร่วมโครงการครับร้อยใจมวลชนรักชลประทานครับซึ่งเปิ้นได้นำสินค้าพวกเนี้ยไปแพร่กระจายครับทำให้คนภายนอกได้รู้ว่าโอ้โหหมู่บ้านนี้มีของดีแบบนี้สามารถซื้อกันได้โอ้พระเจ้าสร้างรายได้ให้กับชุมชนกันอีกทางหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผม
<laughs>
ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนคนหนึ่งที่ใช้ธรรมชาติบำบัดครับ สถานที่นี้นะฮะผมขอจะแนะนำนะครับซบไหล่เขาครับ ซึ่งความพิเศษของสถานที่นี้นะครับก็คือคุณจะมีความส่วนตัวค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับนะตัดจากโลกภายนอกจริงๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงครับอากาศบริสุทธิ์ธรรมชาติจริงๆนะฮะและรวมไปถึงคุณจะได้อยู่แบบส่วนตัวจริงๆโอ้พระเจ้าทิ้งให้นายอยู่ทั้งม่อนดอยให้นายคนเดียวโอ้พระเจ้าความส่วนตัวค่อนข้างสูงครับแล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นครับคือบรรยากาศและก็วิวทิวทัศน์ครับที่คุณสามารถมองเห็นได้ทั้งเมืองเลยทีเดียวถ้าอยู่กลางคืนกลางวันครับอากาศหรือว่าความรู้สึกนะครับก็แล้วแต่ feel ครับจะเปลี่ยนไปตาม feel เลยทีเดียวนะครับสถานที่นี้จึงจะแนะนำให้มาแอ่วหรือว่ามาค้างคืนกันครับที่นี่เลยฮะซบไหล่เขาครับ เมื่อผมได้ดื่มด่ำบรรยากาศไปแล้วครับแล้วตอนนี้นะถ้าจะฮื้อเข้ากับบรรยากาศแบบนี้นะขอซัดสักโคกหนึ่งกับชาท้องถิ่นครับชื่อว่าชาไผ่จืดนะ ซัดเข้าไปโอ้ยมันกลมกล่อมจริงๆมันต้องถึงจริงๆครับคุณผู้ชมครับถ้ามาแอลแบบนี้ต้องต้องซัดแบบนี้นะมันจะถึงอารมณ์เข้ากับเมืองกืดครับ คุณผู้ชมก็คงจะเคยเห็นตุ๊กตาชาวเขานะฮะที่แบบเก่าๆนี่คือมานานแล้วครับแต่ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับทางโครงการครับเพิ่งก็ได้นำเอาดีไซเนอร์ครับระดับประเทศเลยนะครับมาเวิร์กช็อปให้กับน้องๆครับจึงได้นำเอาเอกลักษณ์ชนเผ่าสี่ชนเผ่าครับมาพัฒนาแล้วก็โอ้โหพระเจ้าเอาไปแต่งตัวให้กับน้องตุ๊กตาครับคุณผู้ชมครับเออหือบอกได้เลยว่าสร้างเงินนะครับเกือบล้านแล้วนะโอ้พระเจ้านะครับเป็นรายได้ให้กับน้องๆเข้ามาสู่ชุมชนครับน่าต้องขอบอกว่าโอ้โหสินค้านี่คือ pre-order และก็ตอนเนี้ยนะฮะสินค้าแบบเนี้ยน่าจับต้องจริงๆนะคุณผู้ชมครับบอกได้เลยว่าโอ้โหน่าซื้อหรือว่าอาจจะเป็นของฝากก็เป็นไปได้ครับอือหืออันนี้ก็คือเป็นฝีมือของเยาวชนจริงๆครับ
อ่า จุดเด่นของเขาก็คือมันจะมีเพชรเต็มตัวเลย เสื้อ
อ๋อเป็นเป็นเครื่องเพชรค่อนข้างเยอะถ้าเป็นชุดจริงๆก็ค่อนข้างที่จะแพงเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ แพงค่ะ มันเป็นเม็ดเงินหมดเลยค่ะ
โอ้โห จากที่ผมเข้ามาหาน้องๆที่ได้ทำตุ๊กตาแล้วนะครับหมู่บ้านนี้นะครับก็ยังมีเสน่ห์ที่ผมดึงดูดให้ผมได้ค้นคว้าหรือว่าต้องการหาคำตอบครับหมู่บ้านลีซูครับซึ่งบอกได้เลยว่าหมู่บ้านนี้นะฮะยังมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องผีอยู่นะครับบางครั้งนะครับคุณผู้ชมครับถ้าใครป่วยในบ้านแล้วรักษาบ่หายจริงๆเปิ้นก็มีพิธีกรรมเลี้ยงผีครับโอ้โหจริงๆครับใช้ผีมารักษานะครับอย่างที่ผมเข้ามาในครั้งแรกเข้ามาโอ้ขนลุกได้ทีเดียวครับคุณผู้ชมครับตรงนี้นะครับคือศาลาแล้วมันบอกว่าช่วงนี้มีคนป่วยในหมู่บ้านครับจึงให้หมอผีมาและเปิ้นทำพิธีตรงนี้ไว้แล้วก็ตรงนี้นะฮะเป็นบริเวณเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าเนี่ยผีมันกำลังมาดูแลรักษาให้อยู่นะครับผม
เวลา คนในบ้านนะคะเวลาแบบไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ ทำศาลาข้างทางอย่างนั้นแล้วก็เรียกหมอผีไปต้องเอาหมูหรือว่าไก่ ไปเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ
เลี้ยงผี
แล้วก็ค่ะ ไปเลี้ยงตรงที่ศาลาข้างทางตรงนั้นที่ทำไว้ค่ะ แล้วก็จะมีพวกกระดาษสาอะไรเป็นสีน่ะมาปัดปัดปัดค่ะตกแต่งศาลาให้สวยงามแล้วก็
ครับ
คล้ายแบบว่าอ่าผี เร่ร่อนอะไรอย่างเงี้ย ให้เขามาเวลาเขาเดินทางไกลแล้วให้เขามาพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเลี้ยงพวกเนี้ยค่ะ
อืม โอ้โห
ค่ะแล้วเขาก็จะคอยดูแลรักษาให้เวลาไม่สบายก็จะหายค่ะ
ก่อนที่จะจากกันไปนะครับสำหรับเมืองกืดครับก็มีร้านกาแฟร้านหนึ่งนะฮะที่บ่งบอกตัวเองว่าฮึกึดถึงเมืองกืดตัวก็แล้วกันนะครับนั่นก็คือร้านกาแฟคิดถึงวิทยาครับว้ายนะครับ <laughs> อย่างไรคิดถึงวิทยาครับร้านนี้ต้องบอกเลยว่าเจ้าของร้านชื่อวิทยาครับถ้าคิดถึงฉันก็มาหาฉันสินะครับมาแอลแหมรอบหนึ่งนะครับส่วนร้านกาแฟร้านนี้นะครับต้องขออู้เลยนะครับว่าเป็นร้านกาแฟกิ๊บเก๋ครับซึ่งมียอดเช็คอินค่อนข้างสูงเลยทีเดียวถ้าใครไปใครมาก็ค่อนข้างจะมาแวะครับมาเช็คอินกันครับมาดื่มด่ำกาแฟครับนะจริงๆแล้วคือดื่มด่ำบายดื่มด่ำบรรยากาศนะครับคุณผู้ชมพูดถึงแล้วว่าถ้าใครจะมารอบสองต้องคิดถึงวิทยาครับแล้วก็ต้องมาเมืองกืดนี้แหละครับ อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือการนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมได้เดินทางมาเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายและก็ร้านค้าอีกเยอะแยะและโฮมสเตย์อีกปัดต่อเยอะแยะโอ้โหนะครับถ้าอย่างไรลองมาแอวครับสถานที่นี้นะครับ อ่าเมืองกืดเนี่ยนะครับแอลได้ทุกฤดูจริงๆสะดวกฤดูไหนก็มากันแล้วกันครับเพราะว่าจะเป็นฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝนครับอ่ะอย่างที่ผมนำเสนอไปอย่างน้อยก็มาก็ยังทักทายกันได้ครับที่นี่ครับคนแถวนี้ค่อนข้างที่จะมิตรไมตรีดีนะครับยิ้มแย้มตลอดครับอย่างไรมาแอลครับอย่างไรอุดหนุนกันอย่างไรเที่ยวทั่วไทยครับฝากที่นี่ไว้ตัวครับเมืองกืดครับแล้วเจอกันครับคลิปต่อไปว่าผมจะไปที่ไหนฝากไว้ด้วยนะครับผมช่วยแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ